เมื่อวานใน Facebook ของโฆษกโต้ง
สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ
โฆษกรัฐบาล
ต้องการจะบอกอะไรเนี่ยคุณต้องคะ
ได้โพสต์ภาพภาพหนึ่งอ่ะไปดูภาพกัน
คนบ้านเดียวกันหมายถึงเคยอยู่ด้วยกัน
โฆษกโต้งโพสต์ภาพนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็บรรยายด้วยอิโมจิเป็นรูปหัวใจสองดวง
แปลว่าอะไรเป็นสีฟ้ากับสีชมพูด้วยแปลว่าอะไรอ่ะ
จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อต้องสีน้ำเงิน
แต่ว่าไออีโมจิมันออกฟ้า
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องเป็นน้ำเงินกับชมพูน้ำเงินก็พักหนึ่งชมพูก็พักหนึ่ง
ที่จริง ที่จริงเนี่ย เอารูปนี้มาโพสต์แล้วก็
อืม
ใส่อีโมจิเป็นรูปหัวใจสองดวงดวงหนึ่งตั้งใจจะให้เป็นสีน้ำเงินแต่ดันออกมาเป็นฟ้า
สีพรรคภูมิใจไทยใช่ไหม
ใช่แล้วส่วนส่วนอีกดวงหนึ่งสีชมพู
แล้วชมพู <laughs> ก็นี่ไงสัญลักษณ์ของพรรคเนี่ยค่ะคุณวราวุฒินั่นแหละค่ะ
อืม อ่ะบรรยายในภาพเลยอ่ะผมผมย่อเรื่องเลยกันนะ
ชาติไทยพัฒนา ใครบ้างเนี่ย
ในภาพเนี่ย
สองรุ่นสองเจน
ในภาพเนี่ย
รุ่นใหญ่กับรุ่น
ในภาพเราจะเห็นคุณท็อปวราวุธ
ใช่ค่ะ
หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
ยืนกอดอก
จูมือ คุณนิกรจำนงซึ่งเป็นผู้โสประจำพรรคชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
ไปพบคุณภราดรปริศนานันทกุล
ค่ะ
วันนี้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักแห่งพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปพบคุณกรวีนี่ก็ภูมิใจไทยน้องชายคุณภราดร
ภูมิใจไทยค่ะ คุณโต้งด้วย
แล้วก็ไปพบ
คุณโต้ง
โฆษกโต้ง
คุณสิริพงษ์
นี่ก็ สีน้ำเงินก็ภูมิใจไทย
ส่วนคุณสมศักดิ์อ่ะเป็นพ่อรัฐมนตรี
โดย โดยโดยมีเฮียตือสมศักดิ์พ่อของรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมหรือเปล่าเนี่ยมีคนแซว
ก็สองเจนสังเกตไหมมันรุ่นใหญ่กับรุ่นนี่ไงคุณนิกรคุณสมศักดิ์แล้วก็คุณท็อปก็รุ่นหนึ่งใช่ไหมนี่ก็อีกเจนหนึ่งอืม
เช้าวันนี้ ทีมข่าวเจาะลึกต่อสายไปที่คุณนิกรจำนง ถามคุณจำนงว่ามันอะไรอย่างไร มีอะไรไหมมีอะไรไหมไปตกลงอะไรกันหรือเปล่าไปเปิดดีลหรือไปปิดดีลไปเปิดดีลหรือไปปิดดีล
มีอะไรกันหรือเปล่า เออ
คุณนิกรบอกว่าอย่าคิดเยอะ ไม่มีอะไร ปกติก็พบกันเป็นประจำเมื่อวานที่ไปพบ
อ๋อ
ไปคุยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
จากนั้นคุณคุณนิกรจำนงก็รูดซิปปากพูดแค่นั้นปิดสวิตช์ปิดสวิตช์เลย
พอซักอะไรเยอะๆก็ไม่ยอมบอกแล้ว
ด้วยความเคารพผมถามคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เชื่อไหมครับ ไปคุยกันแค่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ว่า ถ้าถามคอการเมืองนะ ไม่เชื่อ
บังเอิญบังเอิญมันมีข่าวสะพัดนะมีข่าวสะพัด
ได้ข่าวมาก่อนหน้าเราแล้วล่ะก่อนหน้านี้
บังเอิญบังเอิญมันมีข่าวแพร่สะพัดว่า สุพรรณกับบุรีรัมย์หนึ่ง เขาคุยกัน
จบแล้ว
จบไม่จบเราก็ไม่รู้หรอก
ไม่ไม่หมายถึงที่ได้ยินมาเนี่ยเขาบอกว่าจบแล้วอืม
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากระแสหนึ่งบอกว่าเขา เขาเริ่มคุยกันอีกกระแสหนึ่งที่ได้ข่าวมาก็คือเขาคุยกันจบแล้ว
เขาคุยกันจบหมดแล้วที่ยังบอกพี่นายเมื่อสองสามวันที่แล้วไงบอก
ที่เหลือ
ได้ยินไหม
ที่เหลือมันเป็นลีลาพญามังกร มังกรสุพรรณมังกรบุรีรัมย์
อืม
ในทางการเมืองเนี่ย
อืม
จังหวะเป็นเรื่องสำคัญ คล่อมจังหวะเนี่ยคล่อมจังหวะเนี่ย บรรลัยแน่ๆดังนั้น
อืม
ไม่ใช่เวลา ต้องไม่พูด พูดก่อนก็ไม่ได้
อืม
พูดทีหลังก็ช้าเกินไป
มันต้องมีจังหวะที่เหมาะสม timing มันต้องได้แต่เมื่อเช้าไปถามท่านนายกนะท่านนายกบอกว่าเขา
ถูกต้อง
reunion เขามาจากพรรคเดียวกันก่อน
อืม
อืม
อืม ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
แต่พอนักข่าวซักไปซักมานะว่าเอ๊ะจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมสองพรรคนี้เขาบอกก็มีคุยคุยกัน
เอ้า
แต่ไม่รู้คุยอะไรไง
มันมีอีกคำหนึ่ง
อืม
มันมีอีกคำหนึ่ง นายกอนุทินก็บอกว่านายกอนุทินก็บอกว่านี่มันก็ใกล้ยุบสภามันก็ใกล้เลือกตั้งใหม่มันเป็นธรรมชาติของการเมืองที่มันก็ต้องมันจะต้องคุยกันจบ
อืม ต้องคุยกันเออก็แค่นั้นเองอย่าคิดเยอะ
แม่
เดี๋ยวถึงเวลาก็มาเองก็ชัดเจนเองแหละ
คุณนิกร
นี่ยังไม่ถึงเวลา
อย่าลากไปที่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ <laughs> ผมยึดเอาคำให้สัมภาษณ์ของนายกอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเมื่อเช้าเป็นหลักในการวิเคราะห์
มันบอกทิศทางอ่ะ
ไอ้ภาพภาพนี้
อืม
ใกล้ยุบสภาใกล้เลือกตั้งมันเป็นธรรมชาติการเมืองมันก็ต้องคุยกันก็แค่นั้นก็จบ
เอาเดี๋ยวเอา wording ให้ฟังไหมเขาบอกว่านักข่าวถามในอนาคตมีโอกาสร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่านายกบอกว่าพวกเขาเป็นคนรุ่นเดียวกันอะไรจะเกิดขึ้นพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมทุกคนมีความสามารถมีคุณภาพไม่ใช่แค่พรรคภูมิใจไทยแต่ไม่ว่าจะเป็นพรรคใดเราเปิดกว้างและนี่ใกล้เลือกตั้งเข้ามาแล้วทุกที่ทุกพรรคก็ต้องมีความตื่นตัวและมีความพร้อม
อืม โอเค
อ่ะถอดรหัสกันเอง
เมื่อ เมื่อสักครู่ภาพที่ขึ้นจอประกอบด้วยนักการเมืองรุ่นใหม่เป็นหลักใช่ไหมท็อปวราวุธก็รุ่นใหม่
ค่ะ
โฆษกโต้งก็รุ่นใหม่
ยกเว้นคุณกรณ์กับคุณสมศักดิ์
ภราดรก็ใหม่กรวีก็ใหม่
อืม
คุณพ่อเตอก็ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างวัย
เจนเดียวกัน อืม
ระหว่างรุ่น นิกรจำนงก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างวัยระหว่างรุ่นใช่ไหม
เชื่อมแต่ละฝ่ายไง